ร่วมเปิดมุมมองใหม่ ร่วมสร้างสังคมที่มั่นคง สู่อนาคต Uttaradit กับยุทธศาสตร์การพัฒนาครอบคลุมทุกมิติ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า สัมผัส Uttaradit ในมุมมองใหม่
นี่คือก้าวสำคัญของการพัฒนา ที่จะมุ่งสู่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน เราจะสร้างบ้านที่น่าอยู่ คู่สุขภาพที่ดี เพื่อความสุขของทุกชีวิต เราจะยกระดับการเกษตร ให้มีคุณภาพสูง พร้อมก้าวสู่การเป็นแหล่งส่งออกระดับประเทศ เราจะผลักดันการท่องเที่ยว สู่ศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด เติมเต็มความภาคภูมิใจของชุมชน เรามุ่งมั่นสู่พลังงานสะอาด และสภาพอากาศที่สดใสเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน และเราจะพัฒนาการคมนาคมให้สะดวก รวดเร็ว รองรับเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างมั่นคง คุณพร้อมหรือยังที่จะร่วมเดินหน้าสู่อนาคตแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน ยกระดับโรงพยาบาลสู่มาตรฐาน Premium Plus และบริการสุขภาพออนไลน์ Telehealth Health ไอ ดี และ Health Rider สามสิบ บาทรักษาทุกโรค แค่บัตรประชาชนใบเดียว ซ่อมแซมบ้านกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หลัง สร้างรอยยิ้มให้ครอบครัว เศรษฐกิจที่มั่นคง เกษตรกรที่มั่งคั่ง เพิ่มคุณภาพผลผลิตด้านการเกษตรด้วยมาตรฐาน จี เอ พี พัฒนาการเกษตร การประมง และปศุสัตว์อย่างยั่งยืน พร้อมเดินหน้า สิบเอ็ด โครงการ เศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ สร้างโอกาสใหม่ให้ชุมชน ท่องเที่ยวครบทุกมิติ ตื่นตาทุกฤดู ธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลก ขับเคลื่อน สิบ ซอฟต์พาวเวอร์ เช่น ภาพยนตร์ แฟชั่น อาหาร กีฬา และเทศกาล เปิดประสบการณ์ใหม่ สิบสอง เดือน เที่ยวได้ทั้งปี สนุก ไม่มีวันหยุด เพื่อสิ่งแวดล้อม และพลังงานที่ยั่งยืน ส่งเสริมพลังงานสะอาด เช่น รถสูบน้ำโซลาร์เซลล์ และ Zero Waste ด้วยจานชามจากชานอ้อย ปลูกป่า เพื่อลดคาร์บอนไดออกไซด์ และนำคาร์บอนเครดิตไปขาย เพื่อนำรายได้เข้าสู่ชุมชน เชื่อมทุกโอกาส สู่อนาคตไร้ขีดจำกัด นโยบายรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ นำเข้าและส่งออกสะดวกทุกช่องทาง พัฒนาถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สี่ห้า และ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เชื่อมต่อทุกพื้นที่ เสริมศักยภาพด่านภูดู่ เปิดเส้นทางเศรษฐกิจ สะพานจากปากนายสู่จังหวัดน่าน เชื่อม Uttaradit เข้าสู่ตลาดโลก ด้วยการค้าดิจิทัลล้ำสมัย Uttaradit ก้าวใหม่ สู่เมืองแห่งความสุขที่ยั่งยืน